เดี๋ยวเรามาดู skill เด็กน้อยนะครับ skill การเข้าหาพ่อนะครับว่า จากเขินๆอายๆมีระยะห่างนะครับ จะอยู่ๆจะให้พุ่งไปแสดงความรักก็กระไรอยู่นะครับ ก็มีฟอร์มนะครับ มี skill แล้วก็มี timing มีเวลาว่าจะเข้าหาแค่ไหนยังไงนะครับ ร้ายมิลินอะดูจังหวะแล้วไม่ธรรมดาครับ ก็คือ แม่ดันแม่ดันแม่บอกไปเลย แม่บอกไปอยู่นู่นเลย อยู่กับพ่อบ้างไป ก็เป็นภาพที่ น่ารักนะครับ เราจะบอกว่าเป็นช้างเปล่าๆเลย เป็นสังคมช้าง ก็ส่วนหนึ่ง ก็ยังมีพี่เลี้ยงนะครับ ยังมีพี่ควานทำหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดพอดีแหละ ระหว่างคนเลี้ยงกับช้างเป็นสังคมของช้างบ้านนะครับ ส่วนที่เราอยากให้เป็นธรรมชาติที่สุด เราก็พยายามทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ส่วนพี่เลี้ยงก็เลี้ยงไปทำหน้าที่ไปนะครับ เขาก็ยังอาบน้ำยังดูแลนะครับทำหน้าที่กันไป แต่ว่าในส่วนที่ความเป็นช้างพ่อแม่ลูกนะครับ โดยเฉพาะเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเอาก้นไปทางพ่อละเขามีวิธีของเขาครับ ผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าในโลกเนี่ยจะมีใคร หมายถึงว่าไม่รักมิลินได้อะห้ามใจ คือด้วย movement นะครับ ด้วยจังหวะด้วยการเข้าหานะครับ คือเขามีวิธีทำให้คนหลงรักเขาอะเขามีวิธีทำให้พ่อเขาเนี่ย จะเรียกว่าอะไรดีภาษาคนที่เราคุยกันเขาเรียกว่าอะไรนะใจละลายป่ะครับ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าใจละลายไหมบุกูหลบหลบช้างไปเหรอ เอา เออมาขวางเห็นไหมพอมาขวางปุ๊บมิลินปึ๊บให้เลย แม่ครับ แม่เข้า แสดงความรักกับพ่อแล้วอะ It's probably a parent's time. <laughs> So Mirin know that she has to move.
Yeah. So are her feet growing? She keeps scratching them. I'm curious. Is it like
That's right.
itchy?
And also every step that the elephant walk in the water, the feet sink
Oh, yes, yes, yeah,
like through the sands and pebbles level, and it actually found the tunnels
yeah. Oh,
naturally.
yeah, yeah. She's so funny.
Lovely, you mean?
Yeah,
<laughs> Definitely.
that too. Yeah.
Is what?
Love. I said funny. He said lovely. You mean? I said that too.
And she's pretty intelligent. She knew that that the daddy loved her.
Yeah.
She knew that the daddy is kind of, sometimes keep a distance. And then she actually knew that how to like approach and be next to the daddy in the right timing.
Right.
Yeah.
She ran over there and gave him a kiss. It's so cute.
Look at his eyes right now.
Yeah.
He's just rambunctious. That's a great photo.
Go.
Scratching. He's scratching.
Here. Why?
I think he's scratching him. Oh my God, you are a riot. You're so cute. What are you doing?
Cheese is everywhere.
Okay.